ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งผลงานเพลงครับ เพลงนี้เราจะไปแอวเหนือกันนะครับ ก็ฝากไว้ให้น้อง ฝากให้น้อง น้องฝนนะครับ น้องฝน น้องไหมนะครับ น้องกุ้งนางนะครับผม แล้วก็พี่ๆนะครับผม สำหรับพวกพี่สิทธิชัย พี่เจซีนะครับผม พี่มัดนะครับ พี่เทพนุนะครับ แล้วก็พี่อีกหลายๆคนนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งผลงานเพลงครับ เดี๋ยวไปดูว่าสาวเหนือของเราจะเต้นจะรำยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนะครับ ล่องแม่ปิงนะครับผม เดี๋ยวนักแสดงเราพร้อมแล้วนะครับผม นักแสดงเราพร้อมแล้ว ก็เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบอกเคยแบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงละซอ จ้อยซอเสียงพิน คู่กับแดนดิน ของเมืองเจียงใหม่ สาวเจ้าควร ภูมิใจ บอกเคยว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องคู่กับความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่หญาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ เอาน้องฝนครับ ลำให้พี่ๆเขาดูหน่อยครับผม จัดไป ไม่ขัดจัดให้ตลอด ดีมากเลยครับน้องฝน สุดยอดเลยครับ เดี๋ยววันไหนจะจ้างไปครับ คอนเสิร์ตนะครับ หลังเถียงนาครับ บัตรฟรีนะครับผม ต้องจ้างคนมาดูด้วยนะครับ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่งาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั้นคือนิทานสอนใจ ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผม สำหรับเพลงนี้นะครับผม ล่องแม่ปิงครับผม ก็เดี๋ยวไปแอวเหนือกันเลยนะครับผมสำหรับเพลงล่องแม่ปิงนะครับ พอดีครับต่อเนื่องเลยครับ เพลงนี้ครับผม เทพธิดาดอยนะครับผม จัดให้น้องฝนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม สู่ห้องน้องน้ำฝน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมกันนะครับก่อนนอนนะครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้แก่ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องแล้วครับผม วิดีโอนี้จัดทำให้ทีมงานน้องฝนโดยเฉพาะครับ มวลทวันป่าใบเขียว คดรถคดคันเลี้ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชลายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดาดเดินเขาทาน และสะพานแทรกหินทุกก้อนมี สาวแมวฉแลมแก้มสดสี กายใจพี่ให้ชายเชื้อชาติไทย น้องฝนครับ ถ้าถือร่มคันหนึ่งครับ กลางร่มนะครับ เป็นสาวเหนือได้เลยครับผม ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนเรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปาดเปรียวว่องไว อ่อนหวาน ยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายชาติเดียวกัน ทุกลม หายใจ ยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าหมายปอง รักเขา ล้นใจ ถ้ารักเขานะครับอันนี้คือรักเขา ล้นใจนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องนะครับผมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้แก่ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมให้ของขวัญน้องน้ำฝนนะครับ อันอนุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน แมวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางวันกลางวันลืมเวลา สุดท้ายนะพร้อมกัน อันอนุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน แมวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนลืมกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผมสำหรับเพลงนี้ครับผมสวัสดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน ลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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 ฮู พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องจายคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่หญิงมาไล่จับ จะหยับผมเอาเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปี ก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนปีก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปีแล้วครับ จะฮักปีบ่มี นาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฮู ฮู เจอกันเมื่อสองสามปี ก่อน ผมยังละอ่อนและสน แก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนปีก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปีแล้วครับ จะฮักปีบ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ลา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 ลา ลาลาลาไปก่อนครับผมสำหรับเพลงนี้ครับผมพี่สาวครับนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับผมสวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม